จะเห็นฉากฉากหนึ่งในหนังเรื่อง Weekend in Taipei หนุ่มหน้าหล่อในโชว์รูมขายรถแข่งอันดับหนึ่งในใจของทุกคนอย่าง Ferrari กำลังเดินเข้าไปต้อนรับผู้หญิงผมสั้นในชุดเดรสสีดำหน้า fierce ซึ่งเธอมุ่งมั่นมาที่รถรุ่นใหม่ล่าสุดแล้วก็ยังเป็นตัวท็อปสำหรับนักแข่ง F1 อีกด้วยทำให้หนุ่มเซลล์หน้าหล่อถึงกับทำหน้ามึนงงอย่างกับเธอเนี่ยเดินเข้ามาผิดสถานที่ยังไงอย่างนั้นซึ่งเธอได้ถามหนุ่มเซลล์อย่างมั่นใจเลยนะว่าขอดูด้านในหน่อยเซลล์หน้าหล่อไม่รอช้ารีบเปิดประตูห้องผู้โดยสารกะจะให้เธอเนี่ยเข้าไปนั่งเป็นตุ๊กตาหน้ารถซะงั้นอีกครั้งหรือว่านางเอกตอบกลับไปว่า oh inside หรือไม่ใช่ที่ฉันต้องการจะดูน่ะคือห้องเครื่องข้างในต่างหากเล่นเอาเซลล์หน้าหล่อไปต่อไม่ถูกเลย รีบบอกสเปคเครื่องแล้วก็กำลังแรงม้ารุ่นตัวถัง จากนั้นโจอี้คังก็เดินไปนั่งในที่คนขับแถมยังถอดรองเท้าส้นสูงปรี๊ดของเธอเนี่ยส่งให้เซลล์ช่วยถือให้อีกด้วย
เป็นสาวหน้า fierce แล้วจะขับรถแข่งกับเขาไม่ได้หรือไง เราเลยปิ๊งได้ไอเดียไปทำการตลาดต่ออีกแล้ว ไอเดียการตลาดแบบแรก genderless marketing เพราะรสนิยมความชอบมันวัดกันด้วยเพศไม่ได้อีกแล้ว
ในฉากสาวหน้า fierce อยากลองรถแข่งรุ่นใหม่เนี่ยแต่กลับถูกคนขายมองว่าเขาไม่ใช่ target สินค้าของแบรนด์เลยสักนิดแต่สุดท้ายเธอก็กระชากความเชื่อของคนขายยิ่งตอนเนี้ยมองไปทางไหนก็เจอ